สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิมาอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงไม่ได้มานานแล้วนะครับนี่ เรามาดูว่ามีอัปเดตอะไรหรือเปล่า
สวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนน้องภูมิเหรอ <laughs> นี่นะฮะ นี่มีไข่ยักษ์ตรงนี้น้องภูมิบอกว่าน้ำควันที่ขึ้นไปนี่จะไปเป็นอะไรนะ เป็นหมอกใช่ไหม นี่นะครับ นี่ก็คือน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเดี๋ยวเรามาน้ำพุร้อนเราต้องทำอะไรครับผม
ต้มไข่
ซื้อไข่ไปทำอะไรครับ
เอาไปทอดแล้วก็ไปกิน
ต้ม
ต้ม
ซื้อไข่ไปต้มนะนั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อไข่กันเลยแล้วก็มาต้มกันบริเวณนี้นะครับ ไปดูเลยว่า มีไข่อะไรบ้างวันนี้น้องภูมิชวนมาเลยนะครับที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพง นี่นะฮะรอบๆก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับสามารถมานั่งพักกันได้เลยนะครับ นี่เขาจะมีไข่สองแบบเป็นไข่นกแล้วก็ไข่ไก่ ไหนดูหน่อยเป็นไข่นก กระทา40เป็นเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้เรียนบวกเลขซะด้วยครับ
เรียนแล้ว
เรียนแล้วเหรอนี่น้องภูมิได้ไข่มาแล้วนะครับ นี่ครับเขาจะมีไม้ให้นะครับ นี่ไข่วางบนนี้ก่อนนี่แล้วก็เกี่ยวแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไม้เนี่ยวางให้แม่หญิงทำให้ดูก่อน เอาไม้เนี่ยเอาไปเกี่ยวกับเหล็กเห็นไหมเกี่ยวกับเหล็กแบบนี้อันนี้ของแม่หญิงนะ ต่อไปน้องภูมิได้เปล่า เอาไปเกี่ยวกับเหล็กแบบนี้ โอเค เอาวางเลยครับเอาเหล็กออกมา เรียบร้อยเก่งมากครับนี่นะฮะนี่ ไข่ของแม่หญิงและไข่ของน้องภูมินะฮะแล้วก็มีของคนอื่นนะที่เขามาต้มโอ้โหบางคนเอามาเป็นตะกร้าเลยนะ ตรงนี้นะฮะเราจะใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูเขาจะมีบอกว่าอยากกินไข่แบบไหนใช้เวลาเท่าไหร่เราไปดูตรงป้ายกันดีกว่านี่ครับน้องภูมิเขาจะมีบอกเลยนะครับว่าถ้าเราต้ม3นาทีเราได้แบบนี้นะ5นาทีจะได้แบบนี้8นาทีได้แบบนี้และ10นาทีได้แบบนี้ส่วน15นาทีสุกเลยนะโอ้20นาทีนี่สุกมากๆเลยนะฮะ การต้มไข่นี่นะฮะถ้าอยากได้ไข่ลวกเอา3นาทีพอไข่ยางมะตูม 5-6 นาทีนะครับไข่สุกเลย 10-15 นาทีขึ้นไปนะฮะโอเคน้องภูมิอยากกินแบบไหนครับ
ไม่อยากกินแบบของแม่
ของแม่พร้อมกันเอาแบบสุกๆแล้วกัน ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นที่แช่เท้านะครับนี่เขาบอกอุณหภูมินะตรงเนี้ย ร้อนถึง51องศานะครับเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยจะไหลมาจากน้ำพุร้อนนะครับ นี่แล้วก็สามารถให้เราเนี่ยถอดรองเท้าแล้วก็เอาเท้าแช่น้ำได้เราลองไปดูกันน้องภูมิพาไปดูแล้วฮะ นี่ มีสะพานข้ามนะระวังนะน้องภูมินี่นะน้ำ50 ถึง 35 องศาผู้ใหญ่ที่มีเด็กมาเนี่ยอย่างน้องภูมิต้องระวังให้ดีเนื่องจากน้ำร้อนนะตกไปนี่ลวกเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาจุดแช่เท้ากันแล้วค่อยไปเก็บไข่ของเราครับผมเอาละครับตอนนี้นะฮะก็มาอยู่โซนบริเวณที่แช่เท้านะ
อุ้ยร้อนเลย
ซึ่งเรารอไข่สุกนะ ตรงนี้นะครับพ่อนุก็จะมาแช่เท้านะฮะน้ำเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าระดับบอกว่าตรงไหนร้อนมากซึ่งตรงที่เราแช่อยู่เนี่ยก็ประมาณ40องศานะครับ
เพราะเราอดทนได้อย่างเงี้ย
น้องภูมิเริ่มแบบอดทนได้แล้วนะแต่ว่าเด็กมาต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
เพราะลูกค้ามันจับผมได้การได้ด้วย
นี่เรามี ไม้อะไรเนี่ยเป็นเถาวัลย์โอ้โหแบบโคตรเท่เลยนะฮะตรงนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับนี่ที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพง ตอนนี้พอหนูเริ่มเอาลงได้แล้วนะ คือเราต้องแบบปรับสภาพให้มันแบบได้ก่อนนะครับ ร้อนจริงๆ
ไม่ร้อนเลยเราอุ่นมากเลยอย่างเงี้ย
เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปเอาไข่ที่ต้มมาแล้วนะนี่มีไข่นกกระทาแล้วก็มีไข่ไก่น้องภูมิอยากกินไข่นกกระทานะครับเดี๋ยวให้แม่หญิงแกะให้เลยตรงนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณที่นั่งนะครับนี่ที่เราแช่เท้าเมื่อกี้ก็ตรงนี้เองนะครับบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากนะครับ ไหนขอดูไข่หน่อย กินได้เลยนะ ไข่นกกระทา น้องภูมิปะนี่เป็นไข่ไก่ฟองเล็กนั่นเองครับน้องภูมิอยากให้ดูไง โอเค เป่าเป่าเป่าลองชิมดูอุ้ยเป็นไง อร่อยไหมนะ ร้อนนะครับเป่าก่อนเป่าก่อน นี่ พ่อนุก็กินนะก็อร่อยดีเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราขอนั่งกินไข่กันไปก่อนนะครับอ๋อตอนนี้ยังไม่สุกเหรอเป็นยางมะตูมเหรอ ต้องใช้ช้อนตักเขามีช้อนมาให้ไงโอเค นั้นพวกเราขอกินไข่กันก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ที่เราพามาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนสันกำแพง ต้องฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย